คุณเคยคิดไหมว่าคำพูดเพียงคำเดียวอาจทำลายทั้งชีวิตของคนที่คุณรักได้ ใต้ฟ้าสีหม่นของฤดูฝน เสียงลมพัดผ่านใบกล้วยดังซู่ซ่า กลิ่นดินเปียกบอบวนไปทั่วลานบ้านไม้เก่า ชายคนหนึ่งชื่อ สมชาย ยืนเท้าเอวอยู่หน้าบ้าน สายตาแข็งกร้าวจ้องมองหญิงสาวและเด็กชายตัวน้อย ออกไป ทั้งเธอและลูกของเธอไม่ใช่คนของฉัน น้ำตาของสายฝนไหลอาบแก้ม เธออุ้มลูกแน่นมือสั่นเทา เด็กชายวัย5 ขวบมองหน้าพ่อด้วยแววตางัน ทำไมพ่อไม่รักเรา เสียงเล็กแผ่วเบา สมชายเบือนหน้าหนี เพราะลูกไม่เหมือนฉัน ฝนเริ่มเทกระหน่ำ เสียงฟ้าร้องดังลั่นราวกับสะท้อนความเจ็บในใจ สายฝนเดินเท้าออกจากบ้านไปในความมืด มีเพียงเสียงร้องไห้ของลูกที่สะท้อนอยู่ในอากาศ10 ปีผ่านไป หมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นเปลี่ยนไปมาก บ้านไม้เก่าของสมชายถูกซ่อมใหม่ แต่หัวใจของเขากลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า วันหนึ่งรถคันหรูค่อยๆเคลื่อนเข้ามาในหมู่บ้าน ฝุ่นฟุ้งกระจาย ชาวบ้านหลายคนหยุดมองด้วยความสงสัย ประตูรถเปิดออก ชายหนุ่มในชุดสูทดำก้าวลงมา ใบหน้าคมเข้มแต่แฝงความเศร้า สมชายที่นั่งอยู่หน้าบ้านเงยหน้ามอง หัวใจของเขาเต้นแรงอย่างประหลาด มีบางอย่างในดวงตาของชายหนุ่มคนนั้นที่คุ้นเคยเหลือเกิน คุณมาหาใครหรือ สมชายถาม ชายหนุ่มยิ้มบางๆ ผมมาหาคนที่เคยเป็นพ่อของผมครับ เสียงรอบตัวเงียบกริบ ชาวบ้านหันมามองด้วยความตกตะลึง สายลมเย็นพัดผ่านราวกับเวลาหยุดเดิน สมชายยืนนิ่งดวงตาเบิกกว้าง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ พ่อของผมคือคนที่ไล่แม่กับผมออกจากบ้านเมื่อ10 ปีก่อน เขายกมือขึ้นถือซองกระดาษสีน้ำตาล ภายในมีเอกสารบางอย่าง นี่คือผลตรวจ DNA ครับ เสียงของเขาสั่นแต่ชัดเจน สมชายรับมามือเย็นเฉียบ เขาเปิดซองช้าๆ ตาไล่มองตัวอักษรบนกระดาษที่สั่นอยู่ในมือ ร่างของเขาแข็งค้าง ริมฝีปากเริ่มสั่น เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินในอก ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ เสียงของเขาแผ่วลงจนแทบกลืนหายไปกับสายลม โปรดระบุหากคุณต้องการให้ผมเขียนต่อจากจุดนี้ในโทนเดิมให้เรื่องดำเนินต่อไปจนถึงจุดเฉลยเต็มรูปแบบที่สะเทือนใจทั้งหมู่บ้าน สมชายยืนตัวแข็งมือที่ถือกระดาษสั่นจนแทบหล่น เหงื่อเย็นไหลซึมออกจากขมับทั้งที่อากาศไม่ได้ร้อน ตัวอักษรบนเอกสารนั้นเหมือนเต้นอยู่ตรงหน้า ทุกคำคือมีดที่คมกริบกรีดลึกลงไปในใจของเขา ผลตรวจ DNA ระบุชัด ชายหนุ่มตรงหน้าคือลูกชายแท้ๆของสมชาย เลือดเนื้อเชื้อเคยที่เขาเคยผลักไสออกไปด้วยคำพูดโหดร้าย เสียงพึมพำของชาวบ้านเริ่มดังขึ้นรอบตัว จริงเหรอ นั่นลูกของลุงสมชายเหรอ เขาเคยไล่ลูกตัวเองออกจากบ้านนี่นา คำพูดเหล่านั้นเหมือนหินที่กระหน่ำใส่ใจของสมชายไม่หยุด สมชายค่อยๆก้าวถอยหลัง สายตาเต็มไปด้วยความสับสนและเสียใจ แต่ทำไมลูกถึงไม่เหมือนพ่อ เสียงของเขาแหบแห้งราวกับคนสิ้นหวัง ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึก เขาหยิบรูปถ่ายเก่าออกมาจากกระเป๋าเสื้อ รูปถ่ายนั้นเป็นภาพของหญิงสาวยืนยิ้มอุ้มเด็กน้อย และข้างหลังคือชายคนหนึ่งในชุดทหารที่ยืนอยู่กับพวกหมู่บ้าน นี่คือแม่ของผมและนี่คือเหตุผลที่ผมไม่เหมือนพ่อ เขาพูดช้าๆน้ำเสียงเรียบแต่หนักแน่น สมชายจ้องมองรูปนั้น แล้วภาพในอดีตก็แล่นกลับมาในหัวอย่างรวดเร็ว คืนหนึ่งเมื่อ10 กว่าปีก่อน เขาออกไปทำงานต่างจังหวัด กลับมาพบว่าภรรยากำลังอุ้มลูกน้อยที่มีผิวขาวกว่าตน คิ้วไม่เหมือนพ่อหน้าไม่เหมือนใครในบ้าน ความโกรธและความอคติทำให้เขาตัดสินใจทันทีโดยไม่ถามเหตุผล แต่วันนี้เขาเห็นภาพชายในชุดทหารคนนั้นชัดเจน มันคือพี่ชายของเขาเอง ชายที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุไม่นานหลังจากนั้น แม่ของผมไม่ได้ทรยศพ่อครับ เสียงของลูกชายสั่นเบา เธอเพียงดูแลลูกของพี่ชายที่จากไปเพราะเขาฝากไว้ก่อนสิ้นใจ สมชายทรุดตัวลงกับพื้น เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย เสียงลมหายใจของเขาหนักหน่วง ดวงตาเริ่มพร่าไปด้วยน้ำตา ชาวบ้านรอบๆต่างนิ่งงัน ไม่มีใครพูดอะไรทุกคนจ้องมองภาพชายชราที่คุกเข่าอยู่กับพื้นด้วยความสะเทือนใจ ชายหนุ่มค่อยๆก้าวเข้ามา ผมไม่ได้มาทวงความยุติธรรมหรือความแค้น เขาพูดช้าๆ ผมแค่อยากให้พ่อรู้ว่าแม่เธอไม่เคยเกลียดพ่อเลย สมชายเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากสั่น เธอยังอยู่หรือเปล่า แม่ของลูก ชายหนุ่มส่ายหน้าเบาๆ เธอจากไปแล้วเมื่อ2 ปีก่อนครับก่อนตายเธอฝากจดหมายไว้ให้พ่อ เขาหยิบซองจดหมายเก่าๆออกมา กระดาษภายในซีดเหลืองตามกาลเวลา แต่ตัวอักษรยังคงชัดเจน สมชายเปิดอ่าน น้ำตาไหลพรากลงบนกระดาษ ทุกประโยคเต็มไปด้วยความรักความให้อภัยและความคิดถึง ฉันไม่เคยโกรธเธอเลยสมชายขอให้เธอมีชีวิตที่ดีและถ้าเธอเห็นลูกของเราในวันหนึ่งจงยิ้มให้เขาเหมือนที่เธอเคยยิ้มให้ฉัน เสียงสะอื้นของสมชายดังก้องไปทั่วลานบ้าน ลมหายใจของเขาขาดห้วง มือยังคงจับจดหมายนั้นแน่นราวกับกลัวมันจะหายไป ชาวบ้านหลายคนเริ่มร้องไห้ตาม ไม่มีใครพูดคำใดมีเพียงความเงียบที่ปกคลุมไปทั่ว ชายหนุ่มค่อยๆเดินเข้ามากอดสมชาย แม้ทั้งสองไม่เคยอยู่ร่วมกันมาก่อน แต่ความอบอุ่นที่สูญหายไปนานกลับมาท่วมท้นในอ้อมแขน เสียงนกในป่าข้างบ้านเริ่มร้องขึ้นอีกครั้ง แสงแดดยามเย็นส่องผ่านกิ่งไม้ สาดลงบนสองร่างที่กอดกันอยู่ตรงลานดิน สมชายร้องไห้เหมือนเด็กเขากระซิบเบาๆ พ่อขอโทษ พ่อผิดเองทั้งหมด ชายหนุ่มกอดแน่นขึ้น แม่บอกว่าการให้อภัยคือสิ่งที่ทำให้หัวใจเป็นอิสระครับ ทั้งหมู่บ้านยืนนิ่ง ไม่มีใครพูดออกมาแต่ทุกสายตาเปี่ยมไปด้วยความสะเทือนใจ เสียงลมพัดเบาๆผ่านต้นมะขามหน้าบ้าน และในวันนั้นหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ได้เรียนรู้ถึงราคาของความอคติและคุณค่าของคำว่า ครอบครัว อีกครั้ง อยากให้ผมเขียนตอนต่อไปไหม เช่นหลังจากนั้นหมู่บ้านเริ่มเปลี่ยนไปอย่างไร หรือความสัมพันธ์ของพ่อลูกพัฒนาไปอย่างไรในปีต่อมา วันเวลาผ่านไปหลังจากวันนั้น ข่าวเรื่องสมชายกับลูกชายกระจายไปทั่วหมู่บ้าน ทุกคนยังคงพูดถึงเหตุการณ์วันนั้นด้วยเสียงแผ่วเบา ราวกับเป็นเรื่องที่เตือนใจคนทั้งหมู่บ้านไม่ให้ตัดสินใครจากสายตาเพียงอย่างเดียว สมชายเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากชายหัวแข็งที่เคยใช้เสียงดังและความดื้อดึง กลับกลายเป็นชายชราเงียบสงบที่ใช้เวลาทุกเช้าเดินไปกราบรูปถ่ายของภรรยา เขาวางดอกไม้สดไว้หน้ารูปและพึมพำคำขอโทษซ้ำๆ แม้เธอจะไม่ได้ยินอีกต่อไปแต่เขาก็ยังทำเช่นนั้นทุกวัน ลูกชายของเขา นาที ย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านช่วงหนึ่ง เพื่อดูแลพ่อที่สุขภาพเริ่มทรุด ทุกเช้าเขาจะพาสมชายเดินไปริมทุ่งนา ลมอ่อนๆพัดผ่านผิวหน้ากลิ่นข้าวหอมอวนไปทั่ว สมชายมักพูดว่า พ่อจำกลิ่นนี้ได้ เมื่อก่อนพ่อไม่เคยมองมันว่าสวยเลย นาทีเพียงยิ้มเขาไม่เคยพูดถึงอดีต แต่ในดวงตาของเขามีทั้งความเศร้าและความอบอุ่นปะปนกัน วันหนึ่งฝนตกหนักเหมือนวันนั้นเมื่อ10 ปีก่อน เสียงฟ้าร้องทำให้สมชายสะดุ้งขึ้นมาจากเตียง เขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นนาทียืนอยู่กลางสายฝน มือถือเสื้อกันฝนอีกตัวยิ้มให้พ่ออย่างอบอุ่น พ่อครับออกไปดูทุ่งกันไหมฝนตกแบบนี้ข้าวกำลังงามเลย สมชายหัวเราะเบาๆ พ่อแก่แล้วลูกไปเถอะเดี๋ยวไม่สบาย แต่ในใจลึกๆเขารู้สึกอุ่นขึ้นอย่างประหลาด หลังฝนซา นาทีเดินเข้ามาพร้อมกลิ่นดินเปียกติดตัว เขาวางถุงข้าวกล่องบนโต๊ะ ผมซื้อของโปรดแม่มาครับ ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ สมชายมองอาหารจานนั้น น้ำตาเริ่มคลอเบ้าอีกครั้ง แม่ของลูกชอบทำแบบนี้ให้พ่อทุกวัน พ่อจำรสชาติได้ดีเลย เขาหยิบช้อนขึ้นมามือสั่นน้อยๆ เมื่อคำแรกเข้าปากรสเค็มและเผ็ดอ่อนๆทำให้หัวใจอบอุ่นอย่างประหลาด เหมือนเธออยู่ตรงนี้เลย นาทีเพียงยิ้มไม่พูดอะไร เขามองพ่อด้วยแววตาอ่อนโยนและในใจของเขาเขาก็พูดเงียบๆว่า แม่ครับพ่อเริ่มยิ้มได้แล้วนะ เวลาผ่านไปหลายเดือน สมชายเริ่มช่วยงานชาวบ้านอีกครั้ง เขาเริ่มสอนเด็กๆในหมู่บ้านให้รู้จักทำสวนปลูกผักและรู้จักคำว่าให้อภัย บางวันเขาจะนั่งเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟัง แต่ไม่ใช่ด้วยความเจ็บปวดอีกต่อไป เขาพูดด้วยรอยยิ้มและจบทุกเรื่องด้วยประโยคเดิม อย่าตัดสินใครจากสิ่งที่ตาเห็นเพราะความจริงบางอย่างอาจซ่อนอยู่ในหัวใจที่เราไม่เคยเปิดอ่าน นาทีตั้งใจสร้างศูนย์เล็กๆกลางหมู่บ้าน เพื่อให้เด็กกำพร้าและคนไร้บ้านได้อาศัย เขาตั้งชื่อว่าบ้านสายฝน เป็นชื่อของแม่เพื่อระลึกถึงผู้หญิงที่อ่อนโยนที่สุดในชีวิตของเขา วันเปิดศูนย์นั้นชาวบ้านทั้งหมู่บ้านมาร่วม สมชายถือไม้เท้าเดินมาช้าๆท่ามกลางเสียงปรบมือ เขายืนบนเวทีไม้เล็กๆ พูดด้วยเสียงแผ่วแต่ชัดเจน เมื่อ10 ปีก่อนพ่อเคยเป็นคนที่โง่ที่สุดในหมู่บ้าน พ่อไล่คนที่รักพ่อที่สุดออกไป และวันนี้พ่ออยากขอบคุณลูกชายที่สอนให้พ่อเข้าใจคำว่ารักแท้ นาทีน้ำตาคลอเขาก้าวมาจับมือพ่อแน่น เสียงปรบมือดังก้องทั่วบริเวณ แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องลอดเมฆออกมา สะท้อนเป็นสีทองทั่วท้องนา ในแสงนั้นเหมือนเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังสมชาย ยิ้มอ่อนๆมองสองพ่อลูกที่กอดกันอยู่กลางหมู่บ้าน ราวกับเธอไม่เคยจากไปไหนเลย ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้คนเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น เริ่มพูดดีต่อกันมากขึ้น และทุกครั้งที่ฝนตกลงมาเบาๆ ใครบางคนจะพูดขึ้นว่า แม่สายฝนกำลังกลับมาเยี่ยมลูกกับพ่ออีกครั้ง เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องไปทั่วลาน และในหัวใจของสมชาย ไม่มีความว่างเปล่าอีกต่อไปมีเพียงความรักที่อบอุ่น ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยผลักไสแต่วันนี้เขาได้เรียนรู้ที่จะโอบกอดมันอีกครั้ง หลังจากวันเปิดบ้านสายฝนผ่านไปไม่นาน ชีวิตของสมชายก็เต็มไปด้วยความหมายที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ทุกเช้าเขาจะตื่นก่อนฟ้าสาง เดินไปหลังบ้านรดน้ำต้นไม้ที่ลูกชายปลูกไว้ กลิ่นดินชื้นยามเช้าคละคลุ้งในอากาศ แสงแดดแรกของวันส่องลอดผ่านหมอกบางๆ เขายกมือขึ้นไหว้รูปของสายฝนที่ตั้งอยู่บนชั้นไม้เก่า วันนี้บ้านสายฝนจะมีเด็กมาเพิ่มอีก3 คนนะเธอคงดีใจใช่ไหม เสียงเด็กๆหัวเราะดังมาจากลานดิน นาทีวิ่งตามเด็กคนหนึ่งที่ถือถังน้ำหนีไป น้ำกระเซ็นเปียกไปทั่วแต่เสียงหัวเราะกลับดังยิ่งกว่าเสียงลม สมชายมองภาพนั้นด้วยแววตาอ่อนโยน เขานึกถึงวันที่ตนเองเคยผลักลูกชายออกไปในสายฝน วันนี้กลับกลายเป็นวันที่เขานั่งมองลูกของตนหัวเราะในสายฝนด้วยรอยยิ้ม หลายเดือนผ่านไป ชื่อของบ้านสายฝนเริ่มเป็นที่รู้จักในอำเภอใกล้เคียง ผู้คนเริ่มนำเสื้อผ้าอาหารและของใช้มาบริจาค เด็กกำพร้าหลายคนมีโอกาสได้เรียนหนังสืออีกครั้ง ชาวบ้านพูดกันว่า เพราะความเสียใจของสมชายทำให้เด็กอีกหลายคนมีอนาคต แต่ในความสุขนั้น สมชายกลับเริ่มรู้สึกถึงความอ่อนแรงของร่างกายมากขึ้นทุกวัน เสียงไอเบาๆกลายเป็นเพื่อนประจำ นาทีเริ่มสังเกตได้ เขาพาพ่อไปโรงพยาบาลในตัวจังหวัด หมอบอกว่าสมชายมีอาการหัวใจอ่อนแรงต้องพักมากๆ คืนนั้นฝนตกหนัก นาทีนั่งเฝ้าพ่ออยู่ข้างเตียง แสงฟ้าผ่าฉายแสงเข้ามาทางหน้าต่าง สมชายลืมตาขึ้นช้าๆ ลูก พ่ออยากกลับบ้านอยากอยู่ที่บ้านสายฝน เสียงของเขาแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน เช้าวันต่อมา นาทีพาพ่อกลับมาที่หมู่บ้าน เขาจัดเตียงไม้ไว้ริมหน้าต่างมองเห็นทุ่งนาที่กำลังเขียวขจี สมชายยิ้มบางๆ พ่อไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตจะจบลงด้วยภาพที่สวยแบบนี้ ทุกเย็นนาทีจะอ่านหนังสือให้พ่อฟัง บางวันอ่านนิทานให้เด็กๆฟังพร้อมกัน เสียงหัวเราะดังอยู่รอบตัว แม้ความเจ็บป่วยจะทำให้สมชายอ่อนแรง แต่หัวใจของเขากลับสดใสเหมือนเด็กอีกครั้ง คืนหนึ่งลมเย็นพัดแรง นาทีตื่นขึ้นกลางดึกเห็นพ่อนั่งพิงหมอนมองออกไปนอกหน้าต่าง พ่อยังไม่นอนเหรอครับ สมชายยิ้ม พ่อแค่คิดถึงสายฝนเหมือนเธอกำลังยืนอยู่ตรงนั้น เสียงฟ้าร้องดังอีกครั้ง นาทีมองตามสายตาของพ่อ ฝนโปรยลงมาเบาๆ แสงฟ้าแลบเผยให้เห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งในชุดขาวยืนอยู่ริมทุ่ง รอยยิ้มอ่อนโยนเหมือนที่สมชายเคยเล่าไว้ น้ำตาเริ่มไหลจากตาของนาทีโดยไม่รู้ตัว แม่ เขาพึมพำเบาๆ สมชายหันมามองลูกชาย ลูกอย่าร้องนะพ่อดีใจที่ได้เจอเธออีกครั้ง และดีใจที่สุดที่ลูกไม่เกลียดพ่อ มือของเขาเอื้อมมาจับมือลูกแน่น ลูกต้องสัญญากับพ่อว่าจะดูแลเด็กๆที่บ้านสายฝนต่อไป นาทีพยักหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด ผมสัญญาครับพ่อ รอยยิ้มสุดท้ายของสมชายปรากฏขึ้น แสงฟ้าผ่าครั้งสุดท้ายส่องผ่านหน้าต่าง ฝนยังคงตกเบาๆ แต่เสียงลมหายใจของเขากลับค่อยๆแผ่วลง นาทีจับมือพ่อแน่นขึ้นเรื่อยๆ พ่อ พ่อครับ เช้าวันต่อมาหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบงัน ข่าวการจากไปของสมชายแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว เด็กๆทุกคนในบ้านสายฝนยืนเรียงกันถือดอกไม้ในมือ พวกเขาร้องเพลงเบาๆตามที่สมชายเคยสอน รักกันไว้เพราะวันหนึ่งเราอาจต้องจากลา ในงานศพของสมชาย แสงแดดสาดผ่านเมฆบาง ฝนโปรยเบาๆเหมือนฟ้ากำลังร่ำไห้ ทุกคนในหมู่บ้านมาร่วมส่งเขาเป็นครั้งสุดท้าย นาทีวางรูปของแม่ไว้ข้างรูปของพ่อ สองรอยยิ้มที่เคยห่างกันด้วยความเข้าใจผิด วันนี้ได้อยู่เคียงข้างกันตลอดกาล หลายปีต่อมา บ้านสายฝนกลายเป็นศูนย์กลางของความอบอุ่นในหมู่บ้าน มีเด็กหลายรุ่นเติบโตขึ้นจากที่นั่น บนผนังห้องโถงมีรูปถ่ายของสมชายและสายฝน พร้อมคำจารึกใต้ภาพว่า ความรักแท้ไม่เคยสายเกินไปที่จะเข้าใจ และทุกครั้งที่ฝนตก นาทีจะมองออกไปนอกหน้าต่าง เงยหน้าขึ้นรับสายฝนด้วยรอยยิ้ม เพราะในใจของเขารู้ดีว่า ทั้งพ่อและแม่ยังคงอยู่ตรงนั้น อยู่ในทุกหยดฝนที่หล่นลงมาอย่างแผ่วเบา และอยู่ในทุกลมหายใจของบ้านสายฝนตลอดไป ยามเย็นวันหนึ่งหลายปีหลังจากนั้น ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านส่องแสงสีทองอ่อน เสียงหัวเราะของเด็กๆดังคลอไปกับเสียงนกร้อง นาทีในวัยที่ผมเริ่มแซมขาวยืนอยู่ริมระเบียงบ้านสายฝน มองดูเด็กกลุ่มใหม่วิ่งเล่นอยู่ในลาน หัวใจของเขาอบอุ่นราวกับแสงสุดท้ายของวัน เขาหยิบกล่องไม้เล็กๆออกมาจากชั้น ภายในคือจดหมายเก่าที่แม่เขาเคยเขียนถึงพ่อ และรูปถ่ายครอบครัวเพียงใบเดียวที่เหลืออยู่ รอยยิ้มของทั้งคู่ยังคงชัดเจนแม้กาลเวลาจะผ่านไปนาน นาทีวางกล่องนั้นลงบนโต๊ะบูชาเล็กๆ จุดธูปหนึ่งดอกแล้วพูดเบาๆ พ่อครับแม่ครับ บ้านสายฝนยังอยู่ดี เด็กๆโตขึ้นอย่างมีความสุข และผมยังจำทุกคำที่พ่อแม่สอนเสมอ สายลมเย็นพัดผ่าน ใบไม้ไหวตามแรงลมเสียงคล้ายเสียงหัวเราะเบาๆ นาทีมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เมฆขาวลอยอ้อยอิ่งเหนือยอดไม้ และในแสงอาทิตย์สุดท้ายเขาเหมือนเห็นเงาของพ่อกับแม่ ยืนอยู่ข้างกันยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก ผมรักพ่อกับแม่ครับ และจะสานต่อบ้านสายฝนให้อยู่ตลอดไป เด็กๆวิ่งเข้ามากอดเขาแน่น เสียงหัวเราะก้องไปทั่วลานบ้าน แสงแดดยามเย็นอาบทั่วพื้นที่เปลี่ยนหมู่บ้านให้เต็มไปด้วยความอบอุ่น และในค่ำคืนนั้น เมื่อสายฝนโปรยลงมาเบาๆ เสียงหนึ่งดังก้องในหัวใจของทุกคนที่อยู่ที่นั่น เสียงของสายฝน เสียงของความรักที่ไม่มีวันจางหาย บ้านสายฝน ที่ครั้งหนึ่งเกิดจากความเสียใจ วันนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการให้อภัย และความรักที่คงอยู่ตลอดกาล